สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความด่วนถึงคุณนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ หลายๆคนอาจจะเรียกว่า random ก็ได้นะคะ หรือจะเรียก collective ก็ได้เอาที่เราสะดวก ในที่นี้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าในการอ่านไพ่ของโบค่ะ มันเป็นการอ่านไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นให้คุณฟังในส่วนของคำใบ้นะคะ ถ้ามันตรงกับคุณก็ฟังต่อ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงนะคะ ก็ฟังได้เช่นเดียวกันในส่วนนี้ก็อยากให้ทุกบ้านทุกท่านฟังแล้วไปวิเคราะห์ตามนะคะ ซึ่งในส่วนของข้อความด่วนถึงคุณค่ะ โบก็จะพูดในสิ่งที่ใจเขารู้สึก พูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม เบื้องต้นเรามาดูกันก่อนว่า มาเช็คก่อนว่าความสัมพันธ์นี้มัน <coughs> เป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดถูกใจกันไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กันไว้ด้วยเนาะ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกันนะ ก็จะพยายามนะคะ อ่านไพ่แล้วก็สื่อสารกับทุกท่านนะคะ ผ่านหน้าไพ่ให้ดีที่สุดนะคะ ให้เป็นกำลังใจที่เป็นด้านบวกที่สุดให้กับสำหรับทุกคนเนาะ อันไหนขอดูหน่อยนะคะว่าสถานะความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ กับคนที่เขาจะส่งข้อความด่วนถึงคุณเนี่ยเป็นในลักษณะไหนกัน พลังงานไพ่คิงไม้เท้านะคะ ไพ่8เหรียญค่ะ เป็นคนที่กำลังทำงานในความสัมพันธ์ร่วมกันอยู่นะคะ เป็นคนที่ ไพ่แอบเห็นว่ามันเพิ่งจะมีการเริ่มต้นนะคะทำงานในความสัมพันธ์กันนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ บอกว่ามันไม่ใช่การเริ่มต้นนะ ก็รู้จักกันมานานแล้ว อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้วก็จริง แต่ว่าเหมือนมีปัญหาห่างกันไป ต้องมีเรื่องต้องให้ห่างกัน บล็อกกัน ปิดกันไป หรือต่างคนต่างไปมีแฟนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ อะไรแบบนี้อีกก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ของคนที่เพิ่งคบกัน เพิ่งคุยกันนะคะ รวมทั้งกำลังทำงานในความสัมพันธ์ในเชิงลักษณะที่กำลังศึกษาดูใจกัน นะคะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรในส่วนของความเป็นตัวคุณค่ะ ขอดูความใบ้ความเป็นตัวคุณหน่อยนะคะ คุณคือใครคะ คุณคือใครผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนตุลกุมได้นะคะ ราศีกันได้ มีความเป็นราศีธนูนะคะ หลายๆคนในที่นี้อาจจะมีความเป็นลัคนาราศีมิถุนตุลกุมราศีกันราศีธนู นะคะ ถ้าเป็นกันโบคิดว่าไม่น่าจะเป็น ธาตุดิน โบคิดว่าน่าจะเป็นธาตุดินทั้งหมดนะคะ เช่นคนที่เกิดในพฤษภกันแล้วก็มังกรเนาะ ทีนี้ตัวเลขในชีวิตของคุณนะคะ ย้ำนะคะว่าตัวเลขในชีวิตของคุณอาจจะติดเลขชุดนี้เยอะๆนะคะ เลข0เลข5แล้วก็เลข7เลข0เลข5เลข7เช่นคนที่เกิดวันที่ 5วันที่7 15 17 25 27นะคะ มีความเป็นเกิดวันที่10 20แล้วก็30ด้วยนะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนย้ำนะคะ2ตัวสุดท้ายของคุณอาจจะติดเลข0เลข5เลข7เลขท้ายเบอร์มือถือ2ตัวสุดท้ายอาจจะติดเลข0เลข5เลข7ซึ่งมีชุดตัวเลขชุดนี้เยอะๆนะคะโฟกัสไปที่เลขทะเบียนบ้านได้เช่นเดียวกัน ความเป็นตัวคุณค่ะคำใบ้ในส่วนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่า สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณณตอนนี้ ตัวของคุณเองค่ะ เพิ่งจะวางแผนทำโปรไฟล์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ เช่นบางคน มีอาชีพนะคะ มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย กำลังสร้างโปรไฟล์กับตัวเองกำลังสร้างแผนงานมีแผนงานที่ต้องเอาตัวเองไปเป็นโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าไม่ได้เอาตัวเองไปเป็นโปรไฟล์อาจจะเอาคนรอบตัวนะคะ เพื่อนฝูงแฟนหรือใครใดๆก็ตามหรือคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้นะคะให้เขาแบบช่วยสนับสนุนหรือ support หรือเอามาเป็นโปรไฟล์ที่ให้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของมี power เกี่ยวกับเรื่องของการงานอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ นะคะเมื่อ ช่วง7ชั่วโมง7วันที่ผ่านมา เหมือนคุณพูดคุยกับคนที่เป็นสตรีเพศนะคะ คุยแบบเปิดอกคุยแบบเปิดใจเกี่ยวกับสถานการณ์ในชีวิตคุณ เมื่อเร็วๆนี้เกี่ยวกับแผนในชีวิตคุณเมื่อเร็วๆนี้ อาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะคะอาจจะเป็นพี่สาวอาจจะเป็นน้องสาวนะคะหรือใครก็ตามที่เป็นเพศแม่สตรีเพศแม่นะคะ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาพระแม่กาลีเหมือนขอเหมือนเล่าระบายสิ่งที่อยู่ในใจเหมือนหรือกำลังจะบอกนะคะสิ่งที่กำลังจะทำให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในลักษณะของสตรีเพศได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ได้ว่าจะทำอะไรนะคะ ทีนี้เพิ่มเติมในส่วนของคำใบ้ของคุณคุณเป็นคนที่ชอบเสียงดนตรีคุณชอบร้องเพลง หรือคุณอาจจะใช้ปากใช้คำพูดในการสื่อสารในการเจรจาในการทำมาหากินแบบนี้ก็ได้ นะคะในส่วนนี้คือคำใบ้ของคุณผมคุณอาจจะไม่ใช่คนผมบางคนนะผมยาวก็คือผมยาวไปเลยนะ หรือบางคนถ้าไม่ใช่คนผมยาวก็จะปะบ่า แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยดูไม่ใช่คนหัวโล้นหรือ skinhead แน่ๆนะคะอันนี้คือคำใบ้ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคุณถ้าตรงฟังต่อ นะคะถ้ามีส่วนที่ตรงแบบเกิน 50% ฟังต่อ ถ้าไม่ใช่ไม่ตรง จะฟังเพลินๆก็ได้เพราะอาจจะเป็นเรื่องราวของคู่กรณีของคุณก็ได้ที่ไม่ใช่คุณโอเคไหมอ่ะทีนี้ไหนขอดูฝั่งคู่กรณีของคุณหน่อยนะคะคนที่เขาคิดถึงคุณค่ะ คนที่เขาคิดถึงคุณคนนี้นะคะ เขาคือใคร เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิก พฤษภกันมังกร มีความเป็นธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินในตัว มีนกรกฎพิจิกพฤษภกันมังกรตัวเลขในชีวิตของเขาติดเลข1เลข0เลข3เยอะๆนะคะเช่นคนที่เกิดวันที่1วันที่3วันที่10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ20 21 23 30และ31ทีนี้ ฝั่งเขาเนี่ยโบแอบเห็นว่าเขาเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่มีลูกมีบุตรแล้วนะคะเช่นเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ได้ หรือถ้าไม่ใช่ในลักษณะของพ่อม่ายแม่ม่ายเขาอาจจะมีอะไรที่เขาต้องดูแลเช่นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย นะคะที่บ้านเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอย่างน้อยๆเลย 2-3 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงแบบประเภทอื่นก็ได้ซึ่งเขาให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับตรงนั้น นะคะพอสมควรนะเป็นคนที่มีความนิ่ง นะคะลึกๆแล้วเป็นคนมั่นคงทางอารมณ์เป็นคนที่นิ่งคนจริงใจคนหนึ่งแหละ นะคะ บางผู้บางคนเนี่ยคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวก็ได้นะคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะมาพูดถึงคุณมาสื่อสารถึงคุณในวันนี้ก็ได้ ถ้าไม่ใช่ในลักษณะของคนที่มีครอบครัวอาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วหรือผ่านการใช้ชีวิตคู่แบบมานานๆแล้ว แล้วก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เหมือนต้องดูแลหรือรับผิดชอบใครคนใดคนหนึ่งอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้ อีกทั้งในที่นี้ความเป็นตัวเขานะคะเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ด้วยพลังงานของคนที่มีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลข3เยอะๆนะคะอย่างที่โบบอกไปเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเมื่อสักครู่นี้หรืออาจจะเป็นคนที่มีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลข3เลข1แล้วก็เลข0เยอะๆเช่นเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนรถทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็เป็นไปได้ทีเนี้ยในความเป็นตัวเขานะคะสิ่งที่โบรู้สึกได้นะเหมือนเขาเพิ่งจะเดินทางหรือเพิ่งไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับครอบครัวในที่นี้ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนโสดเขาไม่ใช่คนที่มีแบบครอบครัวหรือไม่ได้เป็นคนที่มีพันธนาการสิ่งที่รู้สึกก็คืออาจจะไปทำอะไรกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเพิ่งไปรวมญาติกันเพิ่งแบบไปเจอกันไปรวมญาติกันหรือเดินทางไปสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยกับญาติพี่น้องหรือมีแผนเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องหรือคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ก็เป็นไปได้ ถามว่าเขาคนนี้มีลักษณะอย่างไร ลักษณะของคนคนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายก็มีความเยือกเย็นมีความอบอุ่นมีความใจดีเหมือนผู้หญิง นะคะ ไม่ใช่ผู้ชายจ๋าๆไม่ใช่สไตล์แบบผู้ชายจ๋าๆโผงผางด่าพูดคำด่าคำอย่างนั้นไม่ใช่ ดูเป็นคนสุภาพดูเป็นคนอ่อนโยน ดูเป็นคนแบบละมุนละไมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นถ้าเกิดว่าเขาอะค่ะเป็นผู้หญิง เขาก็จะมีความเป็นผู้หญิงแบบจ๋าๆเลย นะคะ มีความอ่อนโยน มีความ หวานอาจจะแบบว่าปกป้องตัวเองในบางเวลา เช่น strong ภายนอกดู strong แต่ข้างในดูอ่อนแออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้คือคำใบ้ทั้งหมดระหว่างเรื่องคุณและเรื่องเขา ถ้าใช่และตรงฟังต่อ โอเคไหมอ่ะไหนขอดูหน่อยนะคะว่าลักษณะความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ ขยายจากไพ่3ใบนี้นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ลักษณะความสัมพันธ์เป็นอย่างไร พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ คุณกับเขาเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองมีอะไรที่เหมือนกัน มีอะไรที่เหมือนกัน มีอะไรที่คล้ายกัน เช่นประสบการณ์ทางความรักที่ไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ย มันเหมือนกัน ส่วนสูงน้ำหนักที่ไม่ได้ไกลกันมาก หน้าตาสีผิวที่ไม่ได้ต่างกันมาก วุฒิการศึกษาหรือสถานะทางสังคมที่ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ หรือในที่นี้คุณกับเขามีอะไรที่มันตรงกัน เช่นอะไรบางสิ่งบางอย่างทางจิตวิญญาณ มี energy ของความเป็น อะไร หลายๆคนถ้าสมมติว่าอ่านไพ่บ่อยๆ หรือเห็นไพ่ขึ้นมาในลักษณะของไพ่สี่ไม้เท้าแบบนี้กับหกถ้วยแบบนี้ หลายๆคนจะเข้าใจว่าเป็นในส่วนของพลังงานของ Twin Flame เนาะ มีความคล้ายคลึงกันแบบในลักษณะที่ว่าทางกายภาพแล้วก็ทางจิต นะคะ มีความคล้ายคลึงกัน แต่ บางสิ่ง บางอย่างไม่เปิดเผยว่าตัวเองเหมือนกันตรงกันหรือคล้ายกัน เช่นไม่เปิดเผยความรู้สึก ไม่บอกความรู้สึกสักทีว่าคิดยังไง ทั้งที่ ทำงานในความสัมพันธ์อยู่ แต่ไม่พูดรัก ไม่บอกว่ารัก ไม่บอกว่าชื่นชอบ ไม่ชื่นชม ไม่หือ ไม่อื้อ ไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ ซึ่งทำงานในความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ มีความผูกพันมากกว่าความรัก นะคะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่า สถานการณ์นะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ณ ปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงแล้ว มันเป็นยังไงแล้วนะคะ มันเป็นยังไงบ้างนะ ก่อน คือวันนี้เขาจะมาสื่อสารกับคุณใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะดูว่าสถานการณ์ในส่วนของความสัมพันธ์ณ ปัจจุบันนี้ นะคะ มันเป็นยังไง ทำไมวันนี้คุณอยากจะรู้ว่าเขาจะมาพูดจะมาบอกอะไรกับคุณนะ ไพ่ บางผู้บางคนมีการตัดจบกันไป มีการทะเลาะกัน ในบางผู้บางคนบางเคสบางกรณีมีการตัดจบกันไป มีการจบหรือยุติความสัมพันธ์ หรือให้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์ไปแล้วว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ได้แค่นั้นแค่นี้ นะคะ หรือบางผู้บางคนนะคะ เพิ่งทะเลาะกันมาเพิ่งมีปัญหากันมาเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดเรื่องของการสื่อสาร มันเลยทำให้มีการบล็อก มีการปิดกั้น มีการเพิกเฉย มีการถอยห่าง มีการมีสเปซเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งที่โบบอกเมื่อสักครู่นี้ นะคะ บางผู้บางคนอย่างที่โบบอกถึงขั้นบล็อกกันไปเลย บางผู้บางคนอย่างที่โบบอกถึงขั้นแบบ ยุติความสัมพันธ์ในสถานะใดสถานะหนึ่ง แล้วก็ลดสถานะกันลงไปเลย นะคะ เพราะว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของคำพูด นะคะ ความรู้สึก เพราะว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบไม่มีการแบบ พัฒนาหรือว่าไม่มีอะไรที่ มันชัดเจนสักทีมันเลยทำให้อีกคนนึงต้องเคลียร์ความชัดเจนให้กับตัวเองแบบนี้ก็เป็นไปได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ในส่วนของข้อความด่วนถึงคุณเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าในส่วนข้อความด่วนถึงคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไร ขอไพ่เป็นไกด์นิดนึงนะคะ สัก2ใบ ขอไพ่ข้อความเป็นไกด์นิดนึงนะคะ สัก2ใบ ขอไพ่ข้อความเป็นไกด์สัก2ใบนะคะ เจ้าชู้นะ เธอไหวเหรอ อยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้า โอเค เก็ตและปะ เรามาดูในการขยายหน้าไพ่เพิ่มเติมกันหน่อยว่า หน้าไพ่เพิ่มเติมจะบอกอะไรนะคะ หน้าไพ่เพิ่มเติมจะบอกอะไรนะคะ ขออนุญาตไม่ได้โชว์ไพ่นะ เพราะไพ่มันอาจจะติดเลทนิดนึงนะคะ ไพ่สำหรับที่โบจะอ่านเพิ่มเติมเนี่ย มันจะเป็นไพ่ที่แบบติดเลทนิดนึง ก็อาจจะไม่ได้โชว์หน้าไพ่นะคะ ป่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้ข้อความสั้นๆ หรือประโยคที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไรนะคะ ประโยคที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไร มีความเป็นทวีจริงๆด้วย โอเค โอเค เดี๋ยวโบขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ โบจะเป็นเขามาพูดมาบอก มาสื่อสารถึงคุณนะคะ จะแทนตัวเองว่าเราจะแทนตัวคุณว่าเธอนะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ เธอรู้ไหมว่า การที่เราเข้ามาหาเธอ หรือการที่เรา พูดคุย หรืออยากรู้จักเธอ จริงๆเราไม่ได้คิดว่าเราจะ ต้องรู้สึกว่าเราจะต้องไปรักเธอ หรือต้องรู้สึกว่าเรากับเธอจะต้องเป็นแฟนเนี่ยนะ เราแค่ ก็พูดตามตรงว่าเรารู้สึกว่า เธอมีเสน่ห์ เธอเป็นคนที่ ก็ดึงดูดเราได้ ดูมีเซ็กซ์แอพพีลสูง แล้วก็ดู นั่นแหละ เชื่อว่าหลายๆคนอยากเข้าหาเธอก็เพราะเธอเป็นคนที่มีเสน่ห์ หนึ่งในนั้นก็เรานี่ไง แล้ว เราว่าเราอาจจะคิดน้อยไปแหละว่า บางที ทุกคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเหมือนที่เราชอบ เราก็พูดตรงๆอะนะว่าเราก็ชอบเรื่องอย่างว่าเราชอบเรื่องที่ มันไม่ได้เหมือนคนอื่น เราถูกดึงดูดง่ายกับเรื่องพวกนี้อะ แต่กับเธอมันก็เป็นความรู้สึกที่มันก็แปลกนะ ถ้าเราไม่ ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เราเชื่อว่าเราอาจจะถลำไปไกลกว่านี้ เราสองคนอาจจะ ทำอะไรที่มันเกินเลยไปไกลกว่านี้ ให้มันเป็นแค่พันธนาการทางความ รู้สึก เล็กๆน้อยๆ ความอยากเล็กๆน้อยๆก็พอ <coughs> ในที่เนี้ย <coughs> เราเองก็ รู้นะว่าเธอเองก็ อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีแหละ แต่เราก็รู้ตัวไงว่าเราเป็นอย่างนั้นให้เธอไม่ได้ไง เราคิดมาตลอดเลยว่าเรากับเธอเหมือนกัน เราคิดว่าเธอชอบอะไรแบบตื่นเต้น เหมือนเรา เราคิดว่าเธอแบบ ชอบเรื่องแบบนี้เหมือนเรา เราก็ไม่ได้ อยากจะคิดพัฒนาความสัมพันธ์อะไร แต่แบบ เราคิดผิด เราคิดผิด เราไม่น่าแบบ ทำร้ายความรู้สึกเธอด้วยการที่แบบ เข้าไปเพื่อหวังอะไรบางอย่างกับเธอ หวังเรื่องร่างกาย หวังเรื่อง เงิน หวังเรื่อง อะไรก็ตามที่มันแบบ มันดูไม่ดีเลย ก็อย่างที่เธอคิดนั่นแหละว่า เราไปหวังอะไรแบบนี้กับเธอหรือเปล่า เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันใช่ไง เราก็ยอมรับว่าเราเป็นคนเจ้าชู้นะ เราก็ยอมรับว่าเราเป็นคนที่ ลุกดูเจ้าชู้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเรามีคนของตัวเองแล้วจริงๆอะ หรือมีคนที่มาหยุดเราได้อะ เราก็จะหยุด แต่สำหรับเธออะ เราคิดว่าอาจจะ ยังไม่ใช่ คนที่จะหยุดเราได้ เรายิ่งเห็นเธอแล้วเรายิ่งรู้สึกผิด ผิดที่เริ่มต้นด้วยอะไรที่มันไม่โอเค แล้วก็จบด้วยการที่ มันไม่โอเคเช่นเดียวกัน ใช่แหละ ใช่ มันเป็น love bombing มันรู้สึกพิเศษ รู้สึกพิเศษมากๆ รู้สึกดึงดูดมากๆ รู้สึกต้องการมากๆ รู้สึกอยากได้มากๆ แล้วพอมันได้ในส่วนที่ ต้องการในจุดๆนี้แล้วมัน ถึงเวลาทบทวนแล้วแหละว่า เธอจะรับได้ในสิ่งที่ เราเป็นหรือเปล่า เพราะเราก็เป็นอย่างเงี้ย เราเป็นของเราอย่างเงี้ย อยู่ที่เธอจะรับเราได้ไหม เธอจะเอาเราอยู่แค่ช่วงเวลานี้หรือเปล่า อนาคตเธอจะเอาเราอยู่ไหม ถ้าเกิดว่าเรายังเป็นแบบเนี้ย ค่ะ ก็ประมาณนี้ จากไพ่โบก็อยากให้คุณเห็นไพ่นะคะ แต่ว่า มันก็มีติดเรทเบาๆอะแหละเนาะ จริงๆคนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีใครที่แบบว่าจะสามารถแบบควบคุมเขาได้เลยนะ มีแต่คุณที่ ควบคุมเขาได้ เช่น เขาอาจจะ ถ้าพูดตรงๆ เขาเป็นคนที่มีความเจ้าชู้ เป็นคนที่ มีความชอบคนง่าย friendly ขี้เล่นนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่ มีสองบุคลิกในคนคนเดียวกันนะคะ มันเลยดึงดูด นะคะ คน แบบคุณเข้าไปในชีวิตเขาหรือเปล่านะ ซึ่ง จากข้อความทั้งหมดที่เขาพูดที่เขาบอกที่เขาสื่อสารกับคุณนะ เขารู้สึกว่าเขารู้สึกผิดนะ ที่แบบเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วย สิ่งที่เขาคาดหวังหรือผลประโยชน์ จากตัวคุณ แต่ว่า พอรู้จักคุณจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาคิดว่าเขาไม่ได้คิดว่าคุณเหมือนกับเขา แบบทุกเรื่องทุกอย่าง เขารู้ว่าบางเรื่องบางอย่างเหมือนกับเขาแต่มันก็ไม่ทุกเรื่องทุกอย่างยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ ความต้องการทางร่างกายหรือความสัมพันธ์ที่แบบ เฮ้ยเขาอาจจะมองว่าแบบก็เขาคบกันไปคุยกันไปแบบเจอกันบ้างมีความสัมพันธ์กันบ้างหรืออะไรใดๆหรือเจอกันในอนาคตอาจจะแบบว่าขอให้มีความสัมพันธ์แบบนี้แต่ว่าคุณไม่ say yes อะไรแบบนี้ก็ได้คุณไม่จอยกับแบบนี้ก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เขาคาดหวังแล้วมันผิดหวัง มันก็เลยต้องมีในลักษณะนี้ไปมันเลยทำให้เขารู้สึกผิดแหละอาจจะมีการพูดหรือการสื่อสารในเชิงนี้หรือเปล่านะคะมันเลยทำให้เขารู้สึกผิดนะคะก็ ในส่วนนี้นะเรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันนะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรเบื้องต้นนะคะ ฟังในส่วนนี้แล้วนะคะวิเคราะห์ตามเนาะสถานการณ์ถ้าเกิดว่าใครตรงยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยหรือใครเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ก็ลองคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังหน่อยหรือใครที่แบบว่าอยากจะลง detail เพิ่มเติมให้เป็นดวงของตัวเองนะคะฟังในส่วนนี้แล้วมันมีความรู้สึกเอะแบบเอะทุกจุดเลยคุณโบอยากรู้ว่า เนี่ยคลิปนี้มันเป็นของเราหรือเปล่าแล้วมันจะไปต่อในความสัมพันธ์แบบไหนแล้วมันจะเป็นยังไงคนนี้มันเป็นคู่เราไหมแล้วเราจะเอาเขาอยู่ไหมหรืออะไรใดๆ คุณอยากให้เป็นดวงของคุณเองลองนะคะ add ไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอแล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้จะขออ่านดวงเป็นของตัวเองเปิดไพ่เป็นของตัวเองเป็นดวงของตัวเองเอาวันเดือนปีเกิดของคุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะอ่ะไหนขอดูไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำนะคะ <coughs> ไพ่บอกว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะหลายๆคนอาจจะดูดวงวนไปวนมาบ่อยๆนะคะไปดูคลิปวิดีโอนู่นนั่นนี่วนไปวนมาบ่อยๆมันเลยทำให้คุณทบทวนและทำให้คุณคิดถึงเขาเอาเรื่องราวของเขาและตัวคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะมันดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันดูหมกมุ่นไปสำหรับคุณและมันทำให้คุณกลัวไพ่ก็เลยแนะนำบอกว่าอะไรก็ตามที่มันเป็น negative สำหรับคุณน่ะไม่อยากให้คุณรับมันไว้แล้วก็ไม่อยากให้คุณแบบพยายามเก็บมันไว้ด้วยอะไรที่ไม่โอเคสำหรับคุณคุณปลดปล่อยคุณปลดเปลื้องมันได้เลยเพราะความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณรู้สึกกลัวรู้สึกหวาดระแวงถ้ามันเริ่มต้นด้วยความกลัวความ toxic ความหวาดระแวงคุณต้องรีบดึงตัวเองกลับมาทบทวนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันไวที่สุดนะคะช่วงเดือนกรกฎากันยากรกฎากันยาธันวานะคะกุมภาน่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะกับความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขาเนาะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุก thanks แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ